สวัสดีค่ะ กสิพาส้มไอหวานมงคลนะคะ นี่คือหวานมงคล ที่พวกเฮานิยมชมชอบเลี้ยงกัน กสิมีอยู่หลายขนาดหลายสีเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ การเพาะพันธุ์ก็ง่าย การใส่ปุ๋ยนี่ก็คือเราใส่ปุ๋ยไอ ธรรมชาตินะคะ เป็นปุ๋ยชีวภาพ ตัวนี้ก็เป็นหวานคือกันค่ะ กำลังแตกหนอ <laughs> นี่อีกพันนะคะนี่ มันจะมีหลายพันหลายขนาดค่ะนี่ นี่นางกำลังถอกหยอดออกมาเป็นสี ริ้วลายแดงค่ะ ตัวนี้จะเป็นริ้วลายเขียวนี่ค่ะ พันธุ์นี้จะเป็นริ้วลายเขียว สวยงามมากๆ ถ้าเป็นใบแก่ก็ขนาดนี้ค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นริ้วลายแดง นี่ก็จะสวยมากเลย แล้วมาพันธุ์นี้นะคะนี่ เป็นพันธุ์ใบหยิก ตามความเชื่อ ไผปลูกออกดอกผู้นั้นสิมีโศกนี่พันธุ์นี่ค่ะ พันธุ์นี่รู้สึกว่าจะสวยงามกว่าหมู่เลยนี่ การเพาะเลี้ยงก็ง่าย แพร่พันธุ์ก็ง่ายค่ะนี่ นางกำลังแตกก็แตกหนอนี่ อันนี้มันพอแบ่งได้แล้วค่ะนี่ นี่ กระถางนี่ก็คือนางจะขึ้นเยอะแล้ว ถ้านางออกดอกมือใด ก็คนปลูกก็สิมีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ นี่ นางก็แตกหยอดออกมาสิ นี่คือการแยกจากไอ้นี่ค่ะนี่ แยกออกมาเพาะพันธุ์ใหม่ นี่แหละค่ะ ปุ๋ยก็ง่ายๆ คือเปลือกถั่วดิน เปลือกไข่ ถ้าเอามาตำ ตำใส่โยก เอ่อ ใส่นมเปรี้ยว หมักไว้จักคืนสองคืนเนาะ เราก็เอามา ใส่ นี่แหละค่ะ มันจะเป็นจั่งซี้ นี่ก็คือเปลือกไข่ของเราเลยค่ะนี่ เปลือกไข่ที่เราใส่กินใส่ทอดนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ